เมื่อประมาณ ยี่สิบ ปีก่อนนะ ที่ประเทศศรีลังกา ชายคนหนึ่งเนี่ย แกอยู่ ริมทะเลนะใกล้ๆหมู่บ้านแกอยู่ใกล้ทะเล เป็นคนมีเมตตา ใกล้ๆหมู่บ้านเนี่ย มันมีบึงใหญ่นะ แล้วก็มี จระเข้นะ อยู่สักสองสามตัว ทุกเช้าเนี่ย แกก็จะ ไปที่บึงเนี่ย ไปเพื่ออะไรนะไปเพื่อให้อาหาร จระเข้ตัวหนึ่ง คุ้นเคยกันมาก อาหารที่แกให้จระเข้มันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะ บางทีหาปลามาได้ก็เอาปลามาให้ เรียกว่าคงเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กเลย แล้วมันก็กินนะจระเข้เนี่ยปกติมันกินเนื้อกิน พวกเนื้อสัตว์นี่แต่ว่าจระเข้ตัวนี้ ชายคนนี้ให้อะไรมันก็กิน ชาวบ้านก็บอกว่าอย่าไปให้มัน สัตว์พวกนี้มันอันตราย นะ แต่ชายคนนี้แกก็ นะไม่ฟังนะ แกก็เอาอาหารมาให้จระเข้ตัวเนี้ยเป็นประจำนะ จนกระทั่งจระเข้มันจำเวลาได้ พอถึงสายๆนี่มาแล้ว ชายนี้ก็ เอาอาหารเนี่ยไปให้มัน ทำอย่างนี้ เป็นปีนะ จนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยนะ มันเป็นปลายเดือนธันวา หลังจากที่แกให้ อาหารจระเข้เสร็จเนี่ย ประมาณสัก เกือบเที่ยงมั้ง จู่ๆมันก็มี คลื่นยักษ์ถาโถมเข้ามา คลื่นนี่มันแรงมากนะมัน เข้ามาถึงในหมู่บ้านเลย ที่ชายคนนี้อยู่ นะ แล้ว คลื่นมันก็ ดึงนะหรือว่าฉุด ทุกสิ่งทุกอย่าง นะคน บ้านเรือนซากปรักหักพังนี่ เข้าไปในทะเลเลย นะ มันคืออะไรมันคือคลื่นสึนามินะ วันนั้นเป็นวันที่ยี่สิบหกธันวานะสี่เจ็ด ก่อนหน้านั้นเนี่ยคลื่นสึนามินี่ก็ กวาดนะ ชายหาด ที่เมืองไทยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกระบี่ภูเก็ตพังงาไปเรียบร้อยแล้วมันก็ ลามมาถึง ลังกาเนี่ย ศรีลังกา ชายคนนี้ไม่เคยเจอคลื่นขนาดนี้มาก่อนนะ มันลากเข้าไปในทะเลเลยนะ ออกไปทะเลกว้างเลย แล้วตอนนั้นแกก็จมอยู่ในใต้น้ำอ่ะนะ พยายามที่จะผุดนะ ขึ้นมาหายใจ แต่มันก็ลำบากมาก นะ ตอนนั้นทะเลมันปั่นป่วนมาก สุดท้ายนะแกก็สามารถที่จะ เรียกว่าทะลึ่งตัวขึ้นมาจนถึงผิวน้ำหายใจ แต่ว่า คลื่นเนี่ยมันก็ยังไม่หยุดนะก็พาแก ออกทะเลไป พวกบ้านเรือนเศษไม้นี่ เรียกว่าลอยว่อนเลย ตอนนั้นจำท่าจะไม่ไหวแล้ว นะ ก็สัญชาตญาณมนุษย์นะ เจออะไรที่จะคว้าได้ก็คว้าไปก่อนเพราะว่า หมดแรงแล้ว พยุงตัวอยู่บนทะเลนี่ก็ยาก เพราะ น้ำทะเลนี่คลื่นนี่มันซัดเอาจน หมดสภาพไปเลย ก็เงยไปเห็น ซุงนะอยู่ ท่อนหนึ่ง ใกล้ๆเนี่ย แกก็เลยคว้าซุงแล้วกอดเอาไว้ นะเพราะว่า ถ้าไม่มีอะไร เกาะไปเลยนี่ไหลจมน้ำเนี่ย สักพักแกก็สังเกตนะไอ้ซุงเนี่ยมัน เคลื่อนไหว สวนทางกับกระแสน้ำ กระแสน้ำในถูกที่ถูกคลื่นพัดไปเนี่ย มันไหลออกทะเลแต่ว่าไอ้ซุงเนี่ย มันเคลื่อนเข้าสู่ฝั่ง สักพักแกก็ สังเกตว่ามันไม่ใช่ซุงนะ มันคือจระเข้ แกไปคว้าจระเข้เข้า และ จระเข้ตัวนี้มันก็ไม่ทำอะไรแกนะมันก็ให้แกเนี่ยเกาะ แล้วมันก็พาแกเนี่ย เข้าหาฝั่ง คนอื่นเนี่ยนะโดนคลื่นซัดนี่ออกทะเลไป ตายก็ไม่น้อยนะแต่ว่าชายคนนี้ สุดท้ายก็รอดตาย และแกก็พบว่าจระเข้ที่แกเกาะ จนทั้งจนถึงชายฝั่งเนี่ย แล้วก็รอดตายมาได้เนี่ย ก็คือจระเข้ตัวเดียวกับที่แกเคยให้อาหารเป็นประจำ เพราะมันประหลาดมากนะ ไอ้จระเข้นี่มันเหมือนกับมีความกตัญญูนะ ธรรมชาติของจระเข้มันไม่ใครมันไม่ชอบให้ใครมาเกาะหรอก และที่สำคัญนี่มันคงไม่ใช่แค่ให้เกาะเฉยๆมันคงมาช่วยด้วย นะ คงมาช่วย มันเองก็โดนคลื่นสึนามินี่ซัดออกนอกทะเลเหมือนกันนะ แต่มันคงจะสังเกตเห็นชายคนนี้ แล้วมันก็เลยว่ายเพื่อชายคนนี้เกาะ แล้วก็ มันก็พาชายคนนี้เนี่ยว่ายนะกลับเข้าฝั่ง รอดตายนะ เหตุการณ์สึนามินี่เมื่อ สิบเก้าปีที่แล้วนี่มัน นะคนศรีลังกาตายไปก็ไม่น้อยนะ นะเป็นเรียกว่า เป็นหมื่นหมื่นคนนะ ของไทยเรานี่คนตายแค่ห้าพันคน แล้วก็ส่วนใหญ่เป็นชาวต่างชาติเป็นนักท่องเที่ยว แต่คนศรีลังกานี่ ชาวบ้านที่อยู่ริมทะเลนี่ตายไปเยอะ นะเป็นหมื่นหมื่น แต่ว่า ชายคนนี้รอดตายนะ รอดตายเพราะว่า น้ำใจนะที่ มีให้กับ จระเข้นะไอ้จระเข้นี่มัน ดูเหมือนมันเป็นสัตว์ที่มันมีสติปัญญาน้อยแล้วก็โหดร้ายดุร้ายตามสัญชาตญาณนะ แล้วมันก็ไม่น่าจะ มีความกตัญญู ได้เลย แต่เราก็เพราะว่าสัตว์พวกนี้นี่ มันมีนะไอ้ความกตัญญูเนี่ย มันมีหัวจิตหัวใจก็ว่าได้ หรือบางทีก็ไม่ต้องใส่ความกตัญญูอะไรหรอกแค่มีน้ำใจนี่ มันก็ทำสิ่งที่เรียกเป็นปาฏิหาริย์ได้นะ อย่างคนที่กะลาสีที่ตกลงไปในทะเลเนี่ย จากเรือเดินสมุทรเนี่ย เพราะว่าคลื่นมันแรงที ทรงตัวไม่อยู่ก็ตกลงไปในทะเลเนี่ย ปรากฏว่ารอดตายนะ เพราะว่า ได้เต่ายักษ์นี่ช่วยไว้เต่ายักษ์นี่มัน มันลอยอยู่กลางทะเลพอดี กะลาสีนี่ก็เลย ว่ายไปเกาะนะ ทีแรกมันเป็นเกาะนะเกาะเล็กๆที่ไหนได้ไม่ใช่เกาะนะคือเต่าทะเล ไอ้ที่เห็นนี่คือกระดองมัน แล้วเต่าก็ยอมให้เกาะนะให้คนเกาะ เป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยมันไม่ยอมดำน้ำถ้าดำน้ำคนก็ตาย แต่มันก็คนเกาะเอาไว้ จนกระทั่งเรือเนี่ย ของกาลาสีคนนั้นเนี่ยกลับมาช่วยนะ เห็นคนตกไปไม่รู้หายไปไหนเลยย้อนกลับไปเส้นทางเดิม ไปเจอเข้านะชายคนนี้กาลาสีนี้อยู่บน หลัง หลังเต่านะ ชายคนนี้ไม่เคยช่วยเต่าเลยนะ แต่ว่าเต่านี้มันก็เหมือนกับมีน้ำใจเนี่ย อันนี้มันก็เป็นเรื่องที่ อัศจรรย์นะ เพราะนั้นเนี่ยไอ้เรื่องความ กตัญญูเนี่ยนะสัตว์มันก็มีนะ แล้วก็มันก็สามารถที่จะทำในสิ่งที่เป็นปาฏิหาริย์ได้ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เล่ากันนะ ในศรีลังกาเนี่ย สึนามิผ่านไปสิบเก้าปีแล้วปีนี้ขึ้นปีที่ยี่สิบ เรื่องราวแบบนี้ก็ยังควรแก่การ เล่าขานนะ จดจำเอาไว้เพราะว่าเป็น สิ่งที่เรียกว่าเหลือเชื่อนะ แต่มันก็เกิดขึ้นแล้ว นะ อาระเตรียมรับพร ชิตังปฏิตังตุมหังขอให้ตผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้ว อิปะเมวะสมิชตุ จงสำเร็จโดยฉับพลัน สัพเพปุเรนตุสังกปา ขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ จันโทปนารโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ มณีโชติรโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพิติโยวิวัชชันตุความจัญไรทั้งปวงจงบำราศไป สัพพโรโควินัสสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโย อันตรายามีแก่ท่านสุขีทีฆายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อาภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ตามสี่ประการคืออายุวันนะสุขภละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภาวะตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ลาขันตุสัพพเทวตาขอเราเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า สัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม สัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์สัทธาโสถีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ ปฏิสังขายโยนิโสปิตาปาตังปฏิเสวามิ เนวะทวายานามัทายานามันทนายานาวิภูสนายายาวะเทวะอิมาสกายาสัจจิติยายาปนายา สุปรัตติยาพระมจริยานุคหายา อิติปุรานันจะเวทนาปฏิหังคามินาวันจะเวทนานุปาเทสามิ ตาราจะเมภาวิสติอนวัจตาจะภาสุวิหารโลจาติ